ตัดเก่งสวดมนต์ นะครับแล้วก็ ประกอบพิธีของ อาโรเจท่องตัว ก็เสร็จลง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการต้อนรับ อาจจะไม่ทั่วถึงนั้นต้องขอกราบประทานอภัยกับตรงนี้และก็คณะกรรมการ รวมทั้งเจอิ่ว ทุกท่าน
เชิญครับเชิญครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ ท่านชายขึ้นพื้นบนไปเลยนะครับท่านชายขึ้นพื้นบนไปเลย ขอให้ครอบครัวของท่าน ทุกท่านที่มากับโรงเจท่งตัวนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนทุกคนในครอบครัวท่านนะครับทุกโชคต่อหอทุกโชคต่อหอนะครับ
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคณะ กรรมการแล้วก็
จาก ท่งเฮงตั๊วโรงเจดีเด่นของอำเภอดำเนินสะดวก ขอเชิญครับ ท่งเฮงตั๊วโรงเจดีเด่นของอำเภอดำเนินสะดวกในขณะนี้
กินหวงเหียงหวงหูป่วยเยี่ยเหี่ยวเครื่องโง่ลอยเงียนตะหัวเอ็นชัยหูเจ็ดสี่ที่เอหนาเมียงพอที่เป็นอยู่ไล่หกเจออยู่อีกาหงเตี้ยเตี้ยที่หดซื้อเสียงสิงเต็งฮี กวางหกเลียง
ท่านจะได้สมหวังสมปรารถนากับทุกสิ่งทุกประการ นะครับก็ขออำนาจบารมีขององค์เต่าบ้องกดกุนกิวอ้วหูโจ้ ได้ดลบันดาลประทานพรให้กับท่านคณะกรรมการคณะ
เจอิวทุกท่านนะครับยังรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเสียงหูออกไป ท่านก็คงเดินทางมาแล้วหลายสถานที่ก็คงจะเหน็ดเหนื่อยกันบ้างก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนั้นได้ทานน้ำ ไปก่อนนะครับบริการตัวเองเลยครับตามอัธยาศัยถือว่าโรงเจฮกกินตัวนั้นเป็นโรงเจพี่เป็นโรงเจน้องกับเจอิวผู้
แล้วช่วยบอกฝ่ายสวดมนต์ด้วยนะครับ เอาเลย ทุกพระองค์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ จึงดลบันดาลให้กับคณะเจอิ้วทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาดังทุกประการ
นะครับขอเชิญเลยจ้า มาด้านในกันเลยนะจ้ามาด้วยรอยยิ้มแจ่มใสดีเหลือเกินเอาเชิญกันเลยจ้าเดี๋ยวก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างอานิสงส์นะครับในการเททองรูปหล่อเหมือนแด่องค์พ่อสมเด็จนะครับที่เราจะได้ทำการเททองหล่อท่านในวันที่ 21 ตุลาคม 2568นะครับขอเชิญครับด้านในเลยจ้าเก๋จ๋าเชิญด้านในนะจ้าเชิญด้านในครับ
ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านเจอิ้วที่มาจากโรงเรียนตัวนะคะ ขอเชิญขึ้นข้างบน
สัสสะ วิโย สัสสะ งอ จโน สมโต ตโน ปะสุ อาทิตโต เกติโต เอโต
ร่วมนะฮะได้นำทองนะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งทองแผ่นก็ดีนะครับขอเขียนชื่อเขียนนามสกุลแท้ของท่านนะครับลงไปนะก็ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับผมจะได้มีโอกาสสร้างบุญในการสร้างโรงเจไทยเอ็กซ์ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ใน
สวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับเชิญครับแย่สวัสดีครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ทองล้วนๆหินหยกของประเทศจีนและประเทศพม่า ถ้ากินเจแล้วผมจะไปเดินหินตรงนี้นะ ถ้าท่านมีจิตศรัทธาอยากร่วมบริจาคสร้างร่วมกันมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ศรัทธาสถานะ เพราะการเป็น
กราบพร้อมๆกันนะครับกราบครั้งที่หนึ่ง กราบครั้งที่สอง กราบครั้งที่สาม
คุณโจ้นะสวัสดีครับในโรงเจถมที่ตึงของเรานั้นนะครับ และขอ อำนาจรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในโรงเจถมที่ตึงนะครับอันมีองค์เหี่ยวตี้กิมบ้อนะเป็นประธานพร้อมทั้งเทพเจ้าทุกๆพระองค์ในโรงเจถมที่ตึงของเรานั้นโปรดประทานพรให้บรรดาเจอิ่วทุกท่านนะครับที่เดินทางมากับ
ท้องเสีย มียา ตัวแรก
ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วมบุญกับพวกเรานะครับ ตัวทอง สื่อหกตัวนะครับ ขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดประทานพรให้กับพี่น้องท่งเฮงตั๊วให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเบื้องสื่ออยู่อีฮาเสียวเฟกครับ ให้ร่ำรวยหมวยตีไออีซอให้เซ็งลีฮอรวยใหญ่ไร้หมดหมอง อีกสินทรัพย์นับบุ้งตาไหลมากองแด่พี่น้องท่งเฮงตั๊วทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ได้ให้เกียรติมาเป็นกำลังใจนะครับตัวพี่ท่งเฮงตั๊ว
เดียวครับช่วยจัดให้ด้วยนะครับ เชิญเชฟเข้าในก่อนนะที่มาจาก ท่งเฮงตั๊วทุกท่านครับ ครับ เสร็จพิธีครับโจ้ปอหอเจอิ่วส่งแห่งตัว ไหลไปหุดโจ้ ตั้งคือโหหุดโจ้ปอหอ นาเจอิ่วจะไหลโคยตัวตึงคือหอโจ้